คุณเคยได้ยินเสียงที่ไม่มีใครอยู่ข้างๆบ้างไหม เสียงกระซิบเบาๆที่เหมือนจะดังจากความว่างเปล่า คำพูดที่ก้องเข้ามาในหัว บอกว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว แต่ถ้าเสียงนั้นไม่ได้มาเพื่อปกป้องคุณ ถ้าแท้จริงแล้วมันคือพันธนาการที่ไม่มีวันปล่อยมือ คุณจะทำอย่างไร เมื่อสิ่งที่คุณเชื่อว่าเป็นเทวดาประจำตัว กลับอาจเป็นเงาที่ตามหลอกหลอนตลอดไป คุณเคยรู้สึกไหมว่า มีบางอย่างกำลังมองคุณอยู่ ทั้งๆที่รอบตัวไม่มีใครเลย มันเริ่มจากเสียงเบาๆข้างหู คล้ายเสียงลมหายใจของใครบางคน เสียงนั้นไม่ได้ดังมาก แต่มันชัดเจนพอที่จะทำให้หัวใจเต้นแรง คำแรกที่ฉันได้ยินคือ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว ฉันสะดุ้ง พยายามหันซ้ายหันขวา แต่ก็ไม่มีเงาของใคร ยิ่งฉันพยายามเพ่งฟัง เสียงนั้นยิ่งชัดเจน เหมือนใครสักคนจงใจให้ฉันได้ยิน มันไม่ใช่เสียงที่น่ากลัวอย่างเดียว แต่มันเต็มไปด้วยความมั่นใจ ราวกับเสียงที่รู้จักฉันมานาน รู้จักทุกความคิดที่ซ่อนอยู่ในใจ ฉันเริ่มสับสน นี่คือภาพหลอน หรือคือการเตือนจริงๆ แต่คำพูดต่อมาทำให้ฉันแทบหยุดหายใจ ระวัง เขากำลังมาหาเธอ เขา ใครคือเขา ฉันกดมือแน่นกับหน้าอก หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมา ความเงียบเข้ามาปกคลุมแต่เสียงกระซิบยังวงเวียนอยู่ในหัว มันไม่หายไป กลับดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนอยู่ข้างหลังฉันตลอดเวลา ฉันตัดสินใจหันกลับไปมองอย่างรวดเร็ว แต่ตรงนั้นก็ยังว่างเปล่า อย่างไรก็ตาม ทันทีที่ฉันหันหลังกลับ เสียงฝีเท้าแผ่วเบาก็ดังขึ้น ทีละก้าว ทีละก้าว ชัดเจนขึ้น ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ฉันไม่กล้าขยับแม้แต่นิ้วเดียว แล้วเสียงกระซิบก็ดังอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนจนเหมือนอยู่ข้างแก้ม อย่าหันไปมอง ร่างกายฉันแข็งทื่อทันที คำถามเต็มหัว ใครกำลังเดินเข้ามา และทำไมเสียงนี้ถึงบอกให้ฉันไม่หันไป หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ แล้วเสียงฝีเท้าก็หยุดลง อยู่ข้างหลังฉันพอดี ความเงียบกดทับจนแทบหายใจไม่ออก ฉันรู้ว่ามีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลัง แต่ฉันไม่กล้ามอง สิ่งเดียวที่ฉันได้ยิน คือเสียงกระซิบอีกครั้ง เสียงที่ทั้งอบอุ่น ทั้งเย็นเยือกในเวลาเดียวกัน ถ้าเธอหันไปตอนนี้ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันหลับตาแน่น มือสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ ทุกเสี้ยววินาทีเต็มไปด้วยความกดดัน และลมหายใจอุ่นๆของใครบางคน เป่ารดต้นคอฉันช้าๆ ฉันแทบจะกรีดร้อง แต่เสียงก็ค้างอยู่ในลำคอ ในความมืดเงียบงัน ฉันรู้แล้วว่า เสียงกระซิบไม่ได้โกหก และคืนนี้ฉันไม่ได้อยู่คนเดียวจริงๆ ฉันยังคงยืนนิ่ง ไม่กล้าหันกลับไปมอง เสียงกระซิบยังคงอยู่ข้างหู เย็นเยียบจนขนลุกไปทั้งตัว อย่ามอง เชื่อฉัน หัวใจฉันเต้นแรงเหมือนจะระเบิดออกมา เสียงฝีเท้าที่หยุดลงเมื่อครู่ ตอนนี้กลับเงียบเกินไป มันเงียบจนผิดปกติ ราวกับเวลาถูกกลืนหายไป ฉันพยายามกลืนน้ำลาย แต่คอแห้งผาก แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีก คราวนี้ชัดกว่าเดิม เขายังอยู่ตรงนั้น แต่เขาไม่ได้อยากให้เธอเห็น ฉันเริ่มสับสน ถ้าเขาไม่อยากให้ฉันเห็นแล้วทำไมต้องยืนอยู่ตรงนี้ ความกลัวกัดกินหัวใจ แต่ก็มีบางอย่างบอกฉันว่าต้องฟังเสียงนี้ต่อไป เสียงกระซิบเริ่มเปลี่ยนไป ช้าลงหนักขึ้น เขาตามเธอมานานแล้ว ฉันสะดุ้งสุดตัวตามฉัน ทำไมต้องเป็นฉัน ฉันพยายามตั้งสติ แต่ยิ่งคิดก็ยิ่งสับสน ใครกันที่ตามฉันและเพื่ออะไร ฉันอยากถามออกมา แต่เสียงไม่ออกจากปาก ร่างกายหนักเหมือนถูกตรึงไว้กับที่ แล้วจู่ๆ เสียงหัวเราะเบาๆก็ดังขึ้น หัวเราะที่ไม่ใช่ของผู้หญิง ไม่ใช่ของคนที่กระซิบ แต่เป็นเสียงหัวเราะต่ำๆของใครอีกคน เสียงนั้นดังอยู่ข้างหลัง ใกล้จนสัมผัสได้ ฉันขนลุกซู่ น้ำตาแทบไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เสียงกระซิบข้างหูรีบพูดขึ้นทันที อย่าขยับ เขากำลังทดสอบเธอ ทดสอบ หมายความว่าอย่างไร ฉันไม่เข้าใจเลยแม้แต่น้อย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาทำให้ทุกอย่างยิ่งน่ากลัวกว่าเดิม เงาดำค่อยๆเลื้อยไปตามพื้น เคลื่อนไหวช้าๆมาจนถึงปลายเท้าฉัน ฉันมองลงไป มือสั่นไม่หยุด เงานั้นไม่เหมือนเงาคนธรรมดา มันบิดเบี้ยวขยับเหมือนสิ่งมีชีวิต ฉันพยายามถอยหนี แต่เท้าไม่ขยับเลยแม้แต่น้อย เหมือนร่างกายถูกตรึงไว้ด้วยบางสิ่งที่มองไม่เห็น เสียงกระซิบเอ่ยอีกครั้ง ราบเรียบแต่กดดัน อย่ากลัว ฉันอยู่ตรงนี้ แต่หัวใจฉันกลับสั่นระรัว เพราะยิ่งฟังเสียงนี้นานเท่าไหร่ ฉันยิ่งไม่มั่นใจว่า เขาอยู่เพื่อปกป้องฉัน หรืออยู่เพื่อจับตาดูฉันกันแน่ และในวินาทีนั้น เสียงหัวเราะด้านหลังก็ดังชัดขึ้น อีกไม่นาน เธอจะต้องเลือก เลือกระหว่างอะไร เลือกระหว่างใคร ฉันยังไม่ทันได้คิดต่อ เงาดำนั้นก็ค่อยๆเลื้อยขึ้นมาตามขาของฉัน เย็นเยียบ หนักอึ้ง จนแทบหายใจไม่ออก และเสียงกระซิบก็สั่งประโยคสุดท้าย ห้ามหันไปเด็ดขาด ไม่งั้นเธอจะเสียทุกอย่าง เงาดำเลื้อยสูงขึ้นเรื่อยๆ จากข้อเท้าสู่หัวเข่า ร่างกายฉันสั่นสะท้าน หัวใจเต้นแรงราวกับจะขาดออกเป็นเสี่ยงเสียง เสียงกระซิบยังคงก้องอยู่ข้างหู อย่าหันไป ฟังฉันเท่านั้น ฉันพยายามกดความกลัวไว้ แต่ยิ่งกดก็ยิ่งรู้สึกเหมือนจะระเบิดออกมา ลมหายใจติดขัด ทุกวินาทีเหมือนยาวนานเป็นชั่วโมง แล้วเสียงหัวเราะต่ำๆของใครบางคนก็ดังขึ้นอีก คราวนี้ไม่ได้อยู่แค่ข้างหลัง แต่ดังอยู่รอบตัว เหมือนทุกทิศทุกทาง เต็มไปด้วยเสียงเดียวกัน ฉันกัดฟันแน่นอยากจะกรีดร้องแต่ก็ทำไม่ได้ เสียงกระซิบพูดอีกครั้ง เขากำลังรอคำตอบจากเธอ คำตอบ คำตอบอะไร ฉันไม่เข้าใจเลยแม้แต่น้อย แล้วเสียงหัวเราะก็ดังประโยคที่ทำให้เลือดในกายฉันเย็นเฉียบ เลือกฉัน หรือเลือกเขา ฉันตัวแข็งทื่อ นี่หมายความว่าอย่างไร เลือกใคร ฉันเริ่มหายใจถี่ หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เสียงกระซิบรีบพูดแทรกขึ้นทันที อย่าเชื่อเขา เขาไม่ใช่คนที่เธอคิด น้ำเสียงเต็มไปด้วยแรงกดดัน ราวกับกำลังบังคับให้ฉันตัดสินใจ ฉันอยากจะถาม ใครคือเขา ใครคือเธอ แต่ไม่มีเสียงใดๆหลุดออกจากปาก เงาดำยังคงเลื้อยขึ้นเรื่อยๆ เย็นเยียบไปจนถึงเอว ฉันรู้สึกเหมือนถูกพันธนาการ ร่างกายไร้อิสระโดยสิ้นเชิง แล้วเสียงหัวเราะก็กระซิบประโยคหนึ่ง แผ่วเบาแต่ชัดเจน ฉันต่างหาก คือผู้ที่อยู่ข้างเธอเสมอ คำพูดนั้นเหมือนคมมีดแทงเข้าไปในหัวใจ เพราะก่อนหน้านี้ เสียงที่กระซิบข้างหูมาตลอดก็พูดแบบเดียวกัน ฉันเริ่มสับสนจนแทบเสียสติ ใครคือมิตร ใครคือศัตรู เสียงหนึ่งบอกให้เชื่อ อีกเสียงหนึ่งก็บอกให้ระวัง ฉันเหมือนถูกฉีกออกเป็นสองส่วน แล้วทันใดนั้น เงาดำก็ค่อยๆก่อตัวเป็นรูปร่าง ไม่ใช่คนชัดเจน แต่เป็นร่างสูงโปร่งที่คล้ายมนุษย์ ไม่มีใบหน้า มีเพียงเงามืดว่างเปล่า มันยืนอยู่ข้างหลังฉัน นิ่งเงียบแต่กดดันจนแทบหายใจไม่ออก เสียงกระซิบเอ่ยอีกครั้ง ราบเรียบแต่เด็ดขาด ถ้าเธอหันไปตอนนี้ เธอจะเป็นของเขาทันที ฉันหลับตาแน่น น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ในใจมีแต่คำถามวงเวียน แล้วถ้าไม่หันไป ฉันจะต้องเป็นของใคร ฉันยืนสั่น ร่างกายถูกตรึงไว้ด้วยเงาดำที่เย็นเยียบ เสียงกระซิบยังคงไม่หายไป ดังชัดเจนที่ข้างหู อย่าหัน อย่าฟังเขา แต่เสียงหัวเราะต่ำๆก็ดังขึ้นอีก ก้องกังวานรอบตัวเหมือนสะท้อนมาจากความมืด เธอไม่เห็นหรือเขากำลังปิดบังบางสิ่งจากเธอ คำพูดนั้นแทงเข้าไปในใจฉันทันที ฉันเริ่มลังเล สายตาสั่นไหวแม้ไม่ได้หันไปมอง เสียงกระซิบพูดอีกครั้ง หนักแน่นขึ้นกว่าเดิม เขาอยากหลอกใช้เธออย่าฟัง ฉันหายใจติดขัด หัวใจเต้นแรงจนปวดแน่นในอก สองเสียงนี้สู้กันไม่หยุด ทั้งสองต่างบอกว่าตัวเองคือความจริง แต่ฉันกลับไม่รู้ว่าใครกันแน่ที่พูดจริง เงาดำที่พันธนาการร่างกาย ค่อยๆขยับรัดแน่นขึ้น เย็นจนเสียวซ่านไปถึงกระดูก ฉันกัดฟัน น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เสียงหัวเราะดังใกล้เข้ามาอีก เขาไม่ใช่เทวดาที่เธอคิด เขาคือสิ่งที่กักขังเธอมานานต่างหาก ฉันสะดุ้งทันที เทวดา ทำไมถึงพูดแบบนั้น ฉันเริ่มสับสนหนักกว่าเดิม ตลอดเวลานี้ เสียงกระซิบที่บอกว่าปกป้องฉัน แท้จริงแล้วคืออะไรกันแน่ เสียงกระซิบเอ่ยขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้เสียงสั่นแต่ยังพยายามมั่นคง อย่าเชื่อเขา ถ้าเธอเชื่อทุกอย่างจะจบสิ้น ฉันตัวสั่น ไม่รู้ว่าควรทำยังไง แต่แล้วจู่ๆความเย็นจากเงาดำก็เปลี่ยนเป็นร้อนวูบ เหมือนเปลวไฟที่เผาไหม้จากข้างใน ฉันกรีดร้องในใจ แต่เสียงไม่ออก ลมหายใจหอบถี่ ร่างกายเกร็งจนแทบขาดอากาศ เสียงหัวเราะก้องดังขึ้น เธอจะอยู่กับฉัน หรือจะถูกเขากลืนหายไปตลอดกาล ฉันเริ่มหมดแรง หัวใจเหมือนถูกบีบจนเล็กลงเรื่อยๆ ทุกอย่างเริ่มมืดลงในสายตา แต่ก่อนที่สติจะดับวูบไป เสียงกระซิบก็พูดขึ้น ถ้าเธอเลือกผิด เธอจะไม่มีวันได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกเลย เสียงกระซิบกับเสียงหัวเราะยังคงปะทะกันในหัวฉัน เหมือนสองขั้วตรงข้าม บีบให้ฉันต้องเลือก แต่ฉันไม่รู้เลยว่า ใครคือมิตรใครคือศัตรู ร่างกายฉันยังคงถูกเงาดำรัดแน่น เย็นบาดลึกเหมือนน้ำแข็ง ทุกครั้งที่ฉันพยายามขยับมันกลับบีบรัดแรงขึ้น จนลมหายใจแทบขาดห้วง เสียงกระซิบเอ่ยอีกครั้ง เด็ดขาดและเร่งรัด อย่าลังเล ฟังฉันเท่านั้น แต่ทันทีนั้น เสียงหัวเราะต่ำๆก็ดังขึ้นแทรก เธอเคยถามเขาบ้างไหมว่าเขาเป็นใครจริงๆ หัวใจฉันสะดุ้งวูบ ใช่ ตลอดเวลานี้ฉันไม่เคยถามเลย เสียงกระซิบที่บอกว่าปกป้องฉัน แต่ไม่เคยเปิดเผยตัวตนจริงๆ ฉันเริ่มหายใจถี่ ความสงสัยกัดกินหัวใจยิ่งกว่าความกลัว เสียงหัวเราะยังคงก้องอยู่รอบตัว เขาไม่ใช่เทวดา เขาคือพันธนาการที่มองไม่เห็น น้ำเสียงนั้นมั่นใจ เย็นชาแต่หนักแน่น ฉันหลับตาแน่น พยายามกั้นเสียงทั้งสองออกไป แต่ยิ่งกั้น มันกลับยิ่งดังขึ้น เสียงกระซิบสั่นเล็กน้อย เหมือนเริ่มหมดความมั่นใจ อย่าฟังเขา ฉันคือผู้ปกป้องของเธอ ฉันกัดฟัน ความสับสนท่วมท้นในอก ใครกันแน่ ที่พูดความจริง เงาดำเริ่มขยับอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่การรัด แต่มันค่อยๆแทรกเข้ามาในตัวฉัน เย็นวาบจนกระดูกสั่น เหมือนกำลังจะกลืนกินทุกส่วนในร่าง ฉันพยายามต้าน แต่ยิ่งดิ้นมันก็ยิ่งแน่น เสียงหัวเราะดังลั่นขึ้น ถ้าเธอไม่เลือก ฉันจะเลือกแทนเธอ หัวใจฉันเต้นแรง ร่างกายสั่นสะท้านเหมือนจะพังทลาย ในหัวเต็มไปด้วยเสียงสองเสียงที่ตีกันไม่หยุด แล้วทันใดนั้น ความเงียบก็ตกลงมาอย่างกระทันหัน ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเสียงกระซิบ มีเพียงเงาดำที่หยุดนิ่ง แต่อัดแน่นด้วยพลังที่กดทับจนหายใจแทบไม่ออก ฉันยืนอยู่ตรงทางแยกที่มองไม่เห็น และรู้ว่าอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า การตัดสินใจของฉันจะเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล เงาดำที่นิ่งสงัด กลับทำให้หัวใจฉันเต้นแรงยิ่งกว่าเสียงใด ๆ เหมือนมันกำลังรอคอย ให้ฉันเป็นคนเอ่ยคำตอบออกมาเอง ลมหายใจติดขัด ร่างกายหนักอึ้งจนแทบขยับไม่ได้ แล้วเสียงหัวเราะต่ำๆก็กลับมาอีกครั้ง ก้องสะท้อนชัดเจน เธอไม่หนีไปไหนได้ ถ้าไม่เลือกตอนนี้เธอจะหายไปตลอดกาล ฉันกัดฟัน รู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบจนเล็กลงเรื่อยๆ แต่ก่อนที่ฉันจะตอบ เสียงกระซิบข้างหูก็ดังแทรกขึ้น อย่าเชื่อเขา เขาหลอกเธอ เสียงนั้นสั่นแต่ยังพยายามมั่นคง เหมือนกำลังกลัวว่าฉันจะหลุดมือไป ฉันสับสนยิ่งกว่าเดิม ทั้งสองเสียงต่างบอกว่าอีกฝ่ายคือผู้หลอกลวง แต่ไม่มีใครให้คำอธิบายที่ชัดเจน ฉันหายใจแรง สมองสับสนจนมึนงง เงาดำค่อยๆขยับ เลื้อยสูงขึ้นจนถึงหน้าอก ความเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่าง ราวกับวิญญาณถูกดูดออกไปทีละน้อย ฉันร้องในใจ แต่เสียงไม่ออกมา เสียงหัวเราะเย็นเยียบดังขึ้นใกล้หู เธออยากมีอิสระ หรืออยากเป็นนักโทษของเขาตลอดไป คำพูดนั้นบาดลึก ฉันเริ่มนึกย้อนไป ตั้งแต่เสียงกระซิบแรกที่บอกว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว มันอาจจะจริง แต่มันไม่เคยตอบว่าตัวเองเป็นใคร หรือว่าจริงๆ แล้วฉันถูกกักขังมาตลอดโดยไม่รู้ตัว เสียงกระซิบรีบพูดขึ้นอีกครั้ง กดดันจนแทบหายใจไม่ทัน ฉันคือเทวดาของเธอ ฉันอยู่เพื่อปกป้องเธอ แต่เสียงหัวเราะโต้กลับทันที ถ้าเขาปกป้องจริง ทำไมเธอยังกลัวขนาดนี้ หัวใจฉันสั่นไหว ใช่ ถ้าเขาคือผู้ปกป้องจริงทำไมทุกอย่างถึงน่ากลัวขนาดนี้ เงาดำรัดแน่นขึ้นอีก เลือดในกายเย็นเฉียบจนแทบหยุดไหล ฉันเริ่มหมดแรง ร่างกายโอนเอ็นไปมาเหมือนจะล้ม เสียงกระซิบเอ่ยช้าๆ ทิ้งท้ายประโยคที่แทงลึกในใจ ถ้าเธอหันไป เธอจะไม่ใช่ตัวเองอีกต่อไป ฉันน้ำตาไหล มือสั่นไม่หยุด ทางเลือกกำลังใกล้เข้ามา และฉันรู้แล้วว่าไม่ว่าจะเลือกทางไหน สิ่งที่รออยู่ข้างหน้าคือความจริงที่ไม่อาจย้อนกลับ หัวใจฉันเต้นแรง เหมือนถูกบีบจากทั้งสองด้าน เสียงกระซิบยังคงย้ำไม่หยุด อย่าหันไป อย่าเชื่อเขา แต่เสียงหัวเราะต่ำๆก็โอบล้อมรอบตัว เธอเป็นของฉันอยู่แล้ว แค่ยอมรับความจริงเท่านั้น ฉันหลับตาแน่น เหมือนจะหลีกหนีจากทั้งสองเสียง แต่ยิ่งปิดกั้น มันกลับดังขึ้นในหัวจนแทบแตกสลาย เงาดำรัดแน่นกว่าเดิม คราวนี้ไม่ใช่เพียงร่างกาย แต่ความคิด จิตใจของฉันก็ถูกดึงลงไปในความมืด ฉันหอบหายใจแรง เหมือนกำลังจมน้ำ เสียงหัวเราะเอ่ยช้าๆ กดทับทุกเส้นประสาท เขาไม่ได้ช่วยเธอ เขากำลังใช้เธอเป็นเครื่องสังเวย ฉันตัวชา คำพูดนั้นบาดลึก แต่ทันที เสียงกระซิบสวนกลับ เขาต้องการให้เธอกลัว อย่าหลงเชื่อ ฉันไม่รู้จะเชื่อใคร ทุกประโยคคือความจริงที่ขัดแย้งกัน ร่างกายเริ่มอ่อนแรง แต่สมองกลับถูกบังคับให้คิดวนไม่หยุด ฉันเริ่มตั้งคำถาม ถ้าฉันไม่ได้เลือกเองจริงๆ งั้นทั้งหมดนี้คือใครบางคนที่พยายามควบคุมฉันอยู่ใช่ไหม เสียงหัวเราะดังสนั่น เหมือนอ่านความคิดฉันออก ใช่ และคนที่ควบคุมเธออยู่ตอนนี้ไม่ใช่ฉัน ฉันสะดุ้งทันที ไม่ใช่เขา งั้นหมายความว่า เสียงกระซิบที่บอกว่าปกป้องฉันมาตลอด แท้จริงแล้วคือผู้กุมโซ่ตรวนที่ฉันมองไม่เห็น เสียงกระซิบดังขึ้น แต่ครั้งนี้ไม่อ่อนโยนเหมือนก่อน อย่าคิดมาก ฉันคือแสงสว่างเดียวของเธอ คำพูดนั้นกดดันยิ่งกว่าเดิม เหมือนคำสั่งไม่ใช่คำปลอบ ฉันเริ่มสั่นไปทั้งตัว หัวใจเต้นแรงจนเจ็บในอก ความจริงค่อยๆเผยออกมา ไม่ว่าฉันจะเลือกใคร ทั้งสองต่างก็ต้องการครอบครองฉัน และฉันกำลังถูกผลักให้เดินเข้าสู่เส้นทางที่ไม่มีวันหวนกลับ เงาดำเลื้อยสูงจนถึงลำคอ เย็นเยียบจนแทบหยุดหายใจ เสียงทั้งสองประสานกันพร้อมกัน เลือกสะ เงาดำบีบรัดแน่นขึ้น จนลมหายใจฉันขาดห้วง หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก เสียงทั้งสองดังขึ้นพร้อมกัน เรียกฉัน ฉันสั่นสะท้าน เหมือนร่างจะฉีกออกเป็นสองส่วน สมองมึนงง ความคิดพันกันจนจับต้นชนปลายไม่ถูก แต่แล้ว เสียงหัวเราะต่ำๆก็เงียบลงทันที ความเงียบเข้ามากดทับ หนักยิ่งกว่าคำพูดใดๆ จู่ๆ มันก็เอ่ยเพียงประโยคเดียว ฉันจะให้เธอเห็น ทันทีที่คำพูดนั้นสิ้นสุด เงาดำที่พันธนาการร่างกายก็พลันคลายออก แทนที่จะหายไป มันกลับขยายตัวออกเป็นภาพ ภาพที่ปรากฏตรงหน้าฉัน คือเงาร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ริมฝีปากสั่นไหว เธอเหมือนฉันทุกประการ ฉันช็อกจนแทบหยุดหายใจ นี่คืออะไร ทำไมถึงมีฉันอีกคนปรากฏตรงหน้า เสียงหัวเราะดังแผ่วเบา แฝงความเย็นเยียบ เห็นหรือยัง เขาไม่ได้ปกป้องเธอ เขาขังเธอไว้ ฉันยืนแข็งทื่อ น้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว ผู้หญิงที่อยู่ในภาพกำลังถูกพันธนาการด้วยแสงสว่างบางอย่าง แสงที่เหมือนอบอุ่น แต่กลับกักขังเธอไว้ไม่ให้ขยับ เสียงกระซิบรีบดังขึ้นทันที สั่นแต่แข็งกร้าว อย่าเชื่อภาพนั้นมันหลอกเธอ แต่ในใจฉันเริ่มสั่นไหว เพราะแสงที่พันธนาการเธอที่เหมือนฉัน เหมือนกับเสียงกระซิบนี้ที่โอบล้อมฉันมาตลอด อาจไม่ใช่การปกป้อง แต่อาจเป็นการกักขังโดยไม่รู้ตัว ฉันหอบหายใจแรง สับสนจนแทบขาดสติ เสียงหัวเราะพูดต่อ ชัดเจนและเย็นเฉียบ เขาไม่อยากให้เธอเห็น เพราะถ้าเธอรู้ความจริงเธอจะไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป หัวใจฉันเต้นแรง มือสั่นไม่หยุด และในวินาทีนั้น ฉันเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่า ใครกันแน่ คือผู้ที่อยู่ข้างฉันจริงๆ ฉันยืนจ้องเธออีกคนตรงหน้า ภาพนั้นชัดเจนเกินกว่าจะเป็นเพียงภาพลวงตา ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่ยังคงจ้องมาที่ฉันเหมือนร้องขอความช่วยเหลือ ฉันตัวสั่น สมองตื้อไปหมด เสียงหัวเราะเอ่ยขึ้น ชัดเจนในความเงียบ นั่นแหละ คือเธอจริงๆ หัวใจฉันหยุดเต้นไปชั่วขณะ ถ้านั่นคือฉันจริงๆ นั้นฉันที่ยืนอยู่ตอนนี้คือใคร เสียงกระซิบรีบดังขึ้น เร่งเร้าและสั่นเครือ อย่าเชื่อ นั่นคือภาพที่เขาสร้างขึ้นเพื่อหลอกเธอ แต่ทันทีที่เสียงนั้นเอ่ย ผู้หญิงในภาพกลับร้องไห้ออกมา น้ำตาไหลไม่หยุด ริมฝีปากสั่นไหวเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง ฉันเกื้อมมือออกไปโดยไม่รู้ตัว แต่แสงที่พันธนาการเธอไว้กลับแผ่ขยาย ปิดกั้นไม่ให้ฉันแตะต้อง เสียงหัวเราะดังสนั่น เห็นหรือยัง เธอถูกขังด้วยแสงที่เขาสร้างขึ้น ฉันตัวชา เพราะมันจริง แสงนั้นเหมือนกับพลังเดียวกับที่ห่อหุ้มฉันมาตลอด อบอุ่น แต่ไม่เคยให้ฉันหนีไปไหนได้ เสียงกระซิบกลับแข็งกร้าวยิ่งกว่าเดิม ถ้าเธอเชื่อเขา ทุกอย่างจะสูญสลาย ฉันกัดฟัน ความคิดตีกันจนปวดหัวแทบระเบิด ใครคือความจริง ใครคือผู้หลอกลวง แล้วฉัน คือร่างจริงหรือคือภาพเงาที่ถูกสร้างขึ้น ผู้หญิงในภาพมองมาที่ฉัน ดวงตาเต็มไปด้วยคำขอร้อง ริมฝีปากเธอขยับช้าๆ และฉันก็อ่านออกทันที เธอกำลังพูดว่า ช่วยฉันด้วย หัวใจฉันบีบรัด น้ำตาเอ่อขึ้นเต็มดวงตา เสียงหัวเราะเอ่ยอีกครั้ง เย็นเยียบจนขนลุกไปทั้งร่าง ตัดสินใจได้หรือยังว่าใครคือเธอจริงๆ เสียงกระซิบกดดันสวนทันที อย่าหลงกล เลือกฉันเดี๋ยวนี้ ฉันแทบจะกรีดร้องออกมา แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ ความจริงกำลังแตกออกตรงหน้า และฉันรู้แล้วว่า ตอนต่อไปคือวินาทีแห่งการตัดสินใจ หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ภาพของผู้หญิงที่เหมือนฉันยังคงถูกกักขังอยู่ในแสงสว่าง เธอร้องไห้ ริมฝีปากสั่นไหวพึมพำขอให้ช่วย แต่เสียงกระซิบก็กดดันเข้ามา อย่าหันไปอย่าเชื่อมัน ฉันคือผู้ปกป้องเธอ ในขณะเดียวกัน เสียงหัวเราะต่ำๆก็ดังก้องรอบตัว เขาขังเธอ ฉันกำลังปลดปล่อยเธอ ฉันหายใจแรง ร่างกายสั่นจนแทบยืนไม่ไหว ความจริงซ้อนทับกัน ใครกันแน่ที่โกหก ฉันมองไปที่ผู้หญิงในแสงนั้น น้ำตาเธอเอ่อจนไหลพราก ริมฝีปากยังคงพูดซ้ำคำเดิม ช่วยฉัน ฉันกัดฟันแน่น เสียงทั้งสองยังไม่หยุดตะโกนในหัว เลือดในกายเย็นเฉียบแต่หัวใจร้อนวูบเหมือนจะระเบิด และในเสี้ยววินาทีนั้น ฉันตัดสินใจหันไปมองตรงๆ ทันทีที่ดวงตาประสานกับภาพนั้น แสงที่กักขังผู้หญิงคนนั้นแตกสลายราวกับกระจกแตก เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังลั่น ไม่ใช่เสียงของผู้หญิงในแสง แต่เป็นเสียงของเสียงกระซิบ มันกรีดร้องอย่างเจ็บปวด เหมือนร่างของมันกำลังถูกฉีกออกจากกัน เงาดำรอบตัวฉันสั่นสะเทือน แล้วค่อยๆจางหายไป ทิ้งไว้เพียงความเงียบที่กดทับจนหูอื้อ ฉันทรุดลง หอบหายใจแรง ผู้หญิงในแสงค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ ใบหน้าของเธอซีดเผือด แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธ เธอยื่นมือมาจับฉันแล้วกระซิบเบาๆ ในที่สุด เธอก็เลือกแล้ว ทันใดนั้น ทุกอย่างก็มืดสนิท เงียบงัน ไร้เสียงใดๆ มีเพียงความรู้สึกสุดท้ายที่แทรกเข้ามาในหัวฉัน ว่าแท้จริงแล้ว ฉันไม่เคยอยู่คนเดียวเลย และสิ่งที่อยู่ข้างฉันมาตลอด ไม่ใช่เทวดา แต่คือพันธนาการที่เรียกว่ากระซิบ